3 2 1 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมา reaction เพลงนะครับ วันนี้ก็เป็น reaction พิเศษพิเศษหน่อยนะครับ เมื่อกี้ลูกศิษย์เพิ่งส่งข้อความมานะบอกว่าขอ reaction เพลงผมหน่อยนะเพิ่งลงนะครับเพิ่งลงเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดด้วยนะครับแต่คุณหนึ่งก็จะเอาลงวันเกิดนั่นแหละพรุ่งนี้วันนี้อัดก่อนนะครับ ก็จะเป็นเพลง Missing นะครับ featuring กับ C W นะครับ ก็เป็นดูโอ2คนนะครับแรปเปอร์เทิดไทยนะครับ จังหวัดเชียงรายนี่เองนะสายแรปเปอร์สายดอยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง reaction ดูคุณหนึ่งยังไม่ดูนะ เปิดรอไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง reaction เพลงนี้กันนะครับ แล้วก็ช่วยโปรโมทลูกศิษย์คุณหนึ่งด้วยนะฮะ ดูความสามารถดูนะครับ อันนี้แค่เด็กวัยรุ่นแรปเปอร์รุ่นใหม่นะครับ เราก็มาลอง reaction ดูนะครับ เพลงนี้ มาอยากให้ทุกคนช่วยดูและก็เป็นกำลังใจให้กับ ลูกศิษย์คนหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไป reaction เพลงนี้เลยแล้วกันนะครับ งาน Missing นะครับ featuring กับ CW นะครับ พร้อม ไปฟังกันครับ ไป หล่อ เท่มาก สองคนนะสองคนนะฮะแรปเปอร์ ดอยเทิดไทยนะครับ อันนี้เคย reaction ไปหนึ่งเพลงแล้วนะ เพลงสองนะเนี้ย
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทำไมเธอถึงจะไป ถึงที่เธอบอกจะอยู่แต่ทำไมวันนี้เธอกลับไป เธอต้องการสิ่งใด
นี่มุมนอนก็มี
บอกมาเลยไม่ต้องเกรงใจ ถ้าคนไม่เธอเข้ามาคงต้องเป็นผมที่ต้องออกไป เธอนั้นหาย่ไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลา
นี
เธอทิ้งฉันอยู่ตรงนี้และปล่อยให้เรื่องมันค้างคา ฉันไม่อยากให้เธอไป ฉันอยากให้เธอนั้นย้อนมา ภาพความทรงจำเก่าๆในทุกๆคืนนั้นย้อนมา
นี่แค่เด็กม .3 อยู่นะครับ
อยากให้เธอกลับมา แต่ว่าเธอคงจะไป ในหัวของเธอตอนนี้จะยังคิดถึงฉันอยู่บ้างไหม
ไหนนี่มุมไหนเอ่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเธอยังจะรักฉันไหม แต่ผลสุดท้ายก็รู้ว่าเธอต้องไป ให้เธอกลับมาฉันว่ามันคงไม่ได้ ให้เธอกลับมาฉันว่ามันคงไม่ง่าย ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเธอนั้นต้องไป
คือต้องไปอยู่แล้ว
คงเป็นฉันเองที่ต้องมานั่งช้ำใจ
ไม่ง่ายใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทำไมเธอถึงจะไป
นี่ก็ลูกศิษย์คนหนึ่งนะฮะเพิ่งจบไปแล้วนะฮะ
ทั้งที่เธอบอกจะอยู่แต่ทำไมวันนี้เธอกลับไป
จบได้ 2-3 ปีนั่นแหละ
เธอต้องการสิ่งใดบอกมาเลยไม่ต้องเกรงใจ ถ้าคนไม่เธอเข้ามาก็คงเป็นผมที่คงต้องไป
นี่ อ๋อนี่ โรงเรียน
เธอนั้นหายไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลา
จีนหรือเปล่าเอ้ย อะไรนะ
เธอทิ้งฉันอยู่ตรงนี้และปล่อยให้เรื่องมันค้างคา
ที่ศูนย์จีนอ่ะ
ฉันไม่อยากให้เธอไปฉันอยากให้เธอนั้นย้อนมา
มุมนี้สวยครับมุมนี้สวยครับ
ภาพความทรงจำเก่าๆที่ทุกๆคืนยังย้อนมา
ในวันนี้ฉันจะไม่ลืมในวันที่เธอนั้นจากไปในเวลานี้เธอคงสนุกอยู่อย่างสุขุมกับคนใหม่ ฉันก็แค่คนเก่าอย่ามาผูกติดอย่าใส่ใจถ้าการจากลาเกิดเรื่องของเธอก็ขอให้ตัวเธอปลอดภัยฉันขอโทษได้ไหมที่ฉัน move on จากเธอไม่ได้
ดูเพลินเลยฮะ
เมื่อคิดถึงเธอที่ไรน้ำตาก็หยดแล้วก็ร้องไห้ขอโทษได้ไหมที่ทำให้เธอนั้นรับไม่ได้อยากให้เธอกลับมาสุดท้ายรู้ว่ามันคงไม่ได้
น่าจะมีสาวเลยนะ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทำไมเธอถึงจะไป ทั้งที่เธอบอกจะอยู่แต่ทำไมวันนี้เธอกลับไป เธอต้องการสิ่งใดบอกมาเลยไม่ต้องเกรงใจ
อย่าลืมดูด้วยนะฮะ
ถ้าคนไม่เธอเข้ามาก็คงเป็นผมที่คงต้องไป เธอนั้นหายไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลา เธอทิ้งฉันอยู่ตรงนี้และปล่อยให้เรื่องมัน่ค้างคา
นี
ฉันไม่อยากให้เธอไปฉันอยากให้เธอนั้นย้อนมาภาพความทรงจำเก่าๆที่ทุกๆคืนยังย้อนมา
เรื่องเกี่ยวกับความรักครับ อื้อ อื้อหือ นี่ โอ้โห สุดยอดมากครับตบมือให้กับลูกศิษย์คนหนึ่งด้วยนะกันนะครับก็นี่เป็นเพลงนะครับที่ลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับร้องเพลงนะครับคือว่า Missing นะครับนะ featuring ทั้งสองคนนะครับเป็นแรปเปอร์สายดอยนะเทิดไทยนะครับยังไงก็สนับสนุนลูกศิษย์คนหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับตั้งใจทำเพลงนะ แต่เพลงต้องมีเพลงผลงานเพลงมาเรื่อยๆนะครับ โอ้โหเป็นเพลงที่แต่งกันมาน่าจะเป็นว่า สาวๆอ่ะไม่รู้ว่าเธอจะ ไปได้อ่ะไม่รู้ว่าเธอจะไปอ่ะ อยากให้เธอกลับมา อยากให้ย้อนเวลา มันอยู่ที่ว่าตัวเราแหละนะความรักมันก็เป็นอย่างนี้แหละอยู่ที่ว่า เราจะประคับประคองแล้วก็ดูแล ผู้หญิงคนนั้นได้ขนาดไหนนะครับ แต่บางครั้งอาจจะมีเหตุผลบางอย่างนะครับที่ผู้หญิงไป นะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้อง มีวันที่จะทะเลาะกัน ทุกอย่างอยู่ที่ความเข้าใจนะครับ นะที่เพลงลูกศิษย์คนหนึ่ง แต่งเพลงนี้มานะครับเดี๋ยววันหลังจะมา featuring กันกับลูกศิษย์คนหนึ่งด้วยนะครับ สักท่อนหนึ่งก็ยังดีเนี่ยนะครับก็ยังไงก็ฝากเพลงของลูกศิษย์คนหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับกับเพลงนี้นะครับ Missing นะครับ นะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องนี้ด้วยนะฮะช่องของ ลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับนะชื่อว่าช่อง อะไรจีกอนจิก็จิเหรอก็จิกอนจิ นะครับก็ไปติดตามด้วยแล้วกันนะเพิ่งเปิดช่องมานะครับก็ยังไงก็ ติดตามลูกศิษย์คนหนึ่งด้วยแล้วกันนะฮะฝากคนนี้ด้วยหนุ่มแรปเปอร์สายดอยนะครับเทิดไทยนะครับเป็นอาน่าอย่าไม่แน่อาจจะเป็นดาวรุ่ง นักร้องรุ่นใหม่นะครับใน วันข้างหน้านะครับวันนี้ไม่แน่คนหนึ่งอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ reaction คนดังๆไม่รู้นะ โอเคนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับกับช่องนี้ นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องคุณหนึ่งนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับ เดี๋ยว reaction เพลงต่อไปตามคำขอเดี๋ยวคนหนึ่งจัดให้ครับแต่รอด้วยนะอาจจะช้าหน่อยนะครับ ถ้ามีเวลาคนหนึ่งจัดให้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เพลงแค่นี้สวัสดีครับ